สวัสดีครับ ผมพลแอมน้อยครับ วันนี้จะมานำเสนอ คลิป โอ พี แอล การพันลูกถ้วยก้านตรงกับสายเคเบิลอากาศ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางมิลลิเมตร ด้วยลวดอลูมิเนียมกลมหุ้มฉนวน หรือ Cover Tie wire เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ อุปกรณ์มีดังนี้ ตลับเมตร ลวดอลูมิเนียมกลมหุ้มฉนวน หรือ Cover Tie wire ในระบบ ยี่สิบสอง เค วี มาตรฐานในการตัด Cover Tie wire ของสายเคเบิลอากาศ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางมิลลิเมตร ทางตรงจะอยู่ที่ สามจุดสาม เมตร ทางโค้งจะอยู่ที่ สาม เมตร การเตรียม Cover Tie wire โดยใช้ตลับเมตรวัด Cover Tie wire ตามมาตรฐาน หลังจากนั้นนำ Cover Tie wire พับครึ่ง และม้วนปลายทั้งสองด้านเข้าหาจุดกึ่งกลาง โดยไม่ให้ปลายทั้งสองด้านนั้นพันกัน หลังจากที่เราทำการเตรียม Cover Tie wire เสร็จแล้วนะครับ เมื่อพร้อมใช้งานจะมีรูปแบบดังนี้ครับ หลังจากที่เราทำการเตรียม Cover Tie wire เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสาธิตการพันลูกถ้วยทางตรง กับสายเคเบิลอากาศขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางมิลลิเมตร ด้วย Cover Tie wire นี่คือมาตรฐานการพันลูกถ้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการพันลูกถ้วยทางตรง ด้วย Cover Tie wire
Step up to this beat and go.
จะเห็นได้ว่านี่คือรูปแบบการพันลูกถ้วยทางตรงด้วย Cover Tie wire ตามมาตรฐานนะครับ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หรือว่า หนึ่ง อ้อมคอ สาม อ้อมคอ สอง ชิด หนึ่ง ห่าง หนึ่ง ห่าง สอง ชิด และทำการชี้ปลาย tie wire ขึ้นมานะครับ เพื่อกัน partial discharge นะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสาธิตการพันลูกถ้วยทางโค้งกับสายเคเบิลอากาศขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางมิลลิเมตร ด้วย Cover Tie wire นะครับ นี่คือมาตรฐานการพันลูกถ้วยทางโค้งนะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการพันลูกถ้วยทางโค้งนะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะของการพันลูกถ้วยทางโค้งนะครับ สายจะอยู่ที่คอลูกถ้วย ขั้นตอนแรกนำจุดกึ่งกลางของ Cover Tie wire วางไว้ที่คอลูกถ้วย ฝั่งตรงข้ามของสาย ทำการพัน Cover Tie wire สองรอบแรกจากบนสายลงล่าง เมื่อพันเสร็จแล้วทำการอ้อมคอทั้งสองข้าง และทำการพันสายสองรอบต่อไปจากล่างขึ้นบน หลังจากนั้นทำการพันหนึ่งรอบห่างจำนวนสามรอบ สุดท้ายทำการพันสองรอบชิด ส่วนไทวายที่เหลือนำตั้งตรงเพื่อป้องกัน partial discharge ส่วนอีกด้านที่เหลือก็พันเหมือนกัน
Step up to this beat and go.
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิป โอ พี แอล ชุดนี้ ขอบคุณครับ